สูตรที่สองนะคะ เคล็ดลับการต้มหน่อไม้ป่าค่ะ ให้หายขมใช้เวลาต้มนะคะ สูตรนี้ประมาณ สามสิบ นาที หลังจากที่แค่เลเคยให้สูตรแรกไปแล้ว สูตรแรกที่แค่เลให้ไปคือการต้มหน่อไม้ให้หายขมด้วยกะปิค่ะ แต่สำหรับสูตรนี้ไม่ใช้กะปิสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นกะปินะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็สามารถลองสูตรนี้ได้ รับรองหายขมแน่นอนค่ะค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอ แค่เลก็ฝากทุกท่านเลยที่เข้ามา ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ นี่คือหน่อไม้ป่าที่แค่เลปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เกลาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ หน่อไม้อันนี้แค่เลจะนำไปต้มจืดค่ะ นอกจากจะต้มจืดแล้ว การต้มหน่อไม้ให้จืดนะคะ เราจะนำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกงหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แค่เล็กก็หั่นเป็นชิ้น ชิ้นไม่หนามากแล้วก็ไม่บางเกิน เพราะว่าจะเอาไปต้มใส่กระดูกหมู ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องต้มให้จืดก่อน ค่ะ เราจะนำหน่อไม้นะคะ มาใส่หม้อแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ช้อนสแตนเลสลงไปสองคัน ช้อนสแตนเลสที่เรากินข้าวอยู่ที่บ้านในครัวของเรานะคะจากนั้นก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไปให้ท่วมหน่อไม้ได้เลย น้ำซาวข้าวก็ที่เราซาวข้าวแล้วหุงปกตินี่แหละค่ะ อย่าทิ้งน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนะคะ สามารถช่วยต้มหน่อไม้ให้จืดเร็วได้ค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สค่ะ ตั้งต้มไปเลย หลังจากที่น้ำเดือดก็จับเวลาไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้มยังไม่ถึง สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จับเวลาไปเรื่อยๆจนครบเวลา สามสิบ นาที เมื่อครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดไฟได้เลยค่ะ และนำหน่อไม้ไปล้างน้ำทำความสะอาดสัก สองถึงสาม รอบนะคะ ปกติการต้มหน่อไม้ให้จืดเนี่ย เขาจะต้ม สองสาม รอบหรือว่า สี่ห้า รอบเลยนะคะ กว่าจะจืด ยิ่งเป็นหน่อไม้ป่ายิ่งจืดยากมากนะคะ การต้มสูตรนี้ต้มรอบเดียวไม่เปลืองแก๊สไม่เปลืองถ่าน แถมยังประหยัดเวลาเราด้วยค่ะ นี่คือหน่อไม้ที่ต้มและล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย พร้อมนำไปปรุงอาหารนะคะ จากนี้ก็นำไปปรุงอาหารได้เลย รับรองความขมนะคะ มันจะลดลงไปเยอะเลยค่ะ นอกจากความขมจะลดลงไปเยอะแล้ว จะเป็นการช่วยล้างพวกพิษหน่อไม้ด้วยนะคะ ล้างสารพิษในหน่อไม้ด้วยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้สดเราไม่ควรกินนะคะ ค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เคเลนำมาฝากทุกท่าน ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ